ไปซ้ายไม่รอด ไปขวามั้ง โอ้มาข้างบนเยอะเลย โอ้โหสูงมาก คิดถูกแล้วที่มันกระโดดลงไปไอ้ที่ไม่ปีนหน้าต่างลงไป ลองใช้เอ่อ jetpack เลย บินไปเลย ไปเลยเฮนรี่ ล้มเลยเออ โอ้โหขนาดล้มเหลวยังจะมีอีกเหรอเข้าไปห้องเดิมที่เดิมเลย นักคนกำลังมาซ่อมกรงอยู่ ลองใหม่สิ ที่ดูดซ่วม เออทำยังไง <coughs> อ๋อมาติดกับอิฐ เปิก เปิกเปิก เปิก ถ้ารอดได้นี่คือสุดยอดนะ รอดแล้ว ฉากจบไหม
จบเลย
ฉากจบดีก็ไว้ได้ เดินกลางทะเลทราย กลับไปที่จุดเริ่มต้นก่อน เออโหเพลง รอเอ็นเครดิตจบก่อนจะกดได้ใช่ไหม อืมไม่เร็วเข้ากลางทะเลทรายนำเสนอโดยเฮนรี่นินจา
ทำไม
กลับไปที่เมนูอ่ะ โอเค เครดิตเริ่มเล่นเกม
เห็นได้เลย
โอเคเรายังไม่เคยทำอะไรบ้างนะ หาจุด fail ยังไม่เคยทำสักก่อน
อ๋อ
เดี๋ยวข้ามขอโทษทีข้ามฉากสักก่อน นี่เลย หน้าต่างดูสิ มันสูงมากนะ แล้วก็กระโดดไปดูดีนะ ฉาก fail เก็บตกฉาก
เปิด
fail อู้
ทำไมซู
สุดยอด
เปอร์
เอิมเราไม่เคยใช้อะไรอ่ะที่เราบอกใจเป็นยาที่คุณใช้ไปแล้ว อาจจะไม่อย่างไรยังไม่เคยใช้
โอ้
อ๋อฉากจบทนาย โอ้โหสั่งพี่เลี้ยงอะไรมา โอ้ เวลา บอกเป๊ะๆก็ คนเดิมครบสองคนเหมือนเดิมใช่ไหมตำรวจแล้วก็คนที่ใครอะ
เขาผมดำเหรอ
คนผมดำที่เป็นพยานของเฮนรี่ โอ้ยเดี๋ยวเข้า แล้วเรามาเก็บฉาก fail เขาบอกนะผมเคยทำฉาก fail ไป แต่ฉาก fail มันก็เหมือนกันหมดเลยอะฉาก fail ในทนายอะ ไม่ใครอะ
เราพูดยาวตลอด
เอ้ยเร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้า
เดี๋ยวฉากจบแล้ว
ไปหาทนายที่ผู้สร้างคนนี้ได้ไหม โอเค เราจะใช้
ใช้อะไร
กระเป๋าก็ถูกต้องใช่ไหมใช้จะเนี่ยอาวุธเลย
ใช้อาวุธ
มันเป็นสิ่งที่ผิด โอเคตุยมันเหมือนกันหมดเลย
ขอเข้าอาวุธไปที่
มันเหมือนกันหมดเลยอะ มันเหมือนกันหมดเลย โอ้โหสุดท้ายเฮนรี่ก็มีความผิด ฮะ นั่นเป็นฉาก fail นะเฮนรี่ อี พี สองก็ยัง fail
อืม
โอเคกลับมาที่ เมนูอะเครดิตใครนะ เอา ฉากเดิมเลยข้าม กลับไปที่เมนูก่อน ก็จะเป็นเสียงนะ โอเค เรื่องอะไร ผู้ชนะ อ๋อ achievement เอิมเรื่องการมันคืออะไร โดนัทหรือคุณความลับตลก achievement นี่เก็บยาก เอิม อาจจะมี achievement เอ้ยอาจจะมี ฉากจบอื่น โอเค ตรงตรงที่เราใช้สว่านมาไปอันเดียวฉากจบอื่นดูสิ <coughs> ถ้าไม่พอก็ อี พี สามต่อเลย ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เฮ้
เฮนรี่ ฉากเดิม เราใช้เจ้านี้ดิ
ใช่ใช่ใช่
ยังไม่เคยใช้เลย จะใช้มันจะเป็นยังไง โอ้โหบัตร
บัตรอะไร
บัตรให้ที่อ่านที่อ่าน โอ้โห ข้ามเถอะใช้ไปเลยเฮนรี่ อุ้ยเออได้แล้ว เรารอด แล้วโหลงไปลึกมาก ลึกมากเมื่อกี้กระดูก stickmin แพ้โอเคไม่รอด
ลึกไป
อาจจะมีจรวดนี่คือ fail ตั้งแต่ตาแรกเลยเธอลูกปัดก็ fail ตั้งแต่ตาแรก ตรงนี้สิ เอ่อ ประตูเหมือนเดิม ปึ๊บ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  มาเลยมีจะจบอื่น เราจะได้อาชีพเป็นอย่างอื่นสักที สรุปเอามามามา
มีคนคนมีคน
ต่อยมันเออ เอ้ยอย่าหมดตามองหน้าดิเฮนรี่ นี่เลยฉากจบที่เคยมีเพียง แล้วจบไม่เท่าไหร่นะตรงนี้อ่ะ
อืม
งั้นลองเป็นสว่านที่อาจจะมีอย่างอื่นต่อไป
จอก
สว่านเลยนะ คือแต่ละฉากจบมันหายากนะ อือ โอเค อันนี้เราต้องใช้ทะเลง ไปทางนี้ ตกลงไปทางนี้โอเค ถ้าเราวิ่งพลาดเราจะเป็นยังไง เยี่ยมปะดะปะดู
อ๋อไม่กดก็ล้มสิ
อืม โอเค เพียงแค่นี้แล้วกันนะสำหรับการเรียกทุกคอยลี่ภาคสอง เราลองเป็นภาษาดิอังกฤษเป็นไง
ดูชิม
หืม แต่ละภาษามีคำเขียนที่ไม่ค่อยเหมือนกัน โอ้ ไม่รู้ โอ้อะไรนี่
ไหนลองภาษา
โอ้โหแต่ละภาษา
ภาษานี่
ของไทยก็เป็นสีส้มอย่างเดียวเลย มันมีเสียงเป็นดำเลย ของจีนใช่ไหมหรือว่าเวียดนาม
ไหน
อันนี้ของ อันนี้ของญี่ปุ่น ของเกาหลี จีน ฮ่องกงอะ โอเคจะคลิปเรื่องนี้แล้วกันนะไอ้ของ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 ฮ่องกงสวยนะ เฮนรี่ เฮนรี่ ช่างเถอะ